สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาพี่น้องมากินน้ำพริกเนื้อกระป๋องนะครับ พี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
กินกับผักสดๆ นะครับ ผักก็มีผักกาด เอากะหล่ำปี ผักกาดขาว ถั่วพู แล้วก็แตงกวา
ดอกหอม
ดอกหอมครับพี่น้อง กินกับข้าวสวยร้อนๆ นะครับ พี่น้อง น้ำพริกเนื้อกระป๋องเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกว่าจะทำแบบข้นกว่านี้ แต่ว่าหิวข้าวครับพี่น้องเนาะ ทำงานเสร็จแล้วก็หิวข้าวก็เลยไม่ได้ตั้งนานเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็แลงทำกินอะไรนะ ยำผักกาดลอง แต่แลงใส่น้ำพี่น้อง ก่อนกินแลงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ วันนี้หิวข้าวจริงๆ ครับพี่น้อง ทำงานเพิ่งเสร็จเนาะ
ใช่ค่ะ
มากิน มาพี่น้องกินข้าว มาทานข้าวด้วยกันนะครับ พี่น้องเนาะ
ครั้งแรกเลยนะคะพี่น้อง
เนื้อกระป๋องก็
5 ปีแล้ว ไม่ได้กิน
ส่งมาจากบ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเมืองไทยนี้หาซื้อยากครับพี่น้อง เนื้อกระป๋อง แล้วก็แต่ว่ามันแพงเนาะ
ใช่
อันนี้ของแลงก็กินไม่หมด แลงก็เก็บไว้กินนะ อร่อยมากครับพี่น้อง เนื้อกระป๋องครับ
ใช่ ผัดหอมแดงเนาะ แล้วผัดมะเขือเทศมันให้มันสุกนิดนึงนะคะพี่น้อง
ใช่ครับ
ก็เอาเนื้อกระป๋องมันลงไป
ทำแบบน้ำพริกอ่องเนาะ แต่ว่าใส่เนื้อกระป๋องครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ แล้วก็ปรุงรสเพิ่มเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่า
มาครับ
ปรุงเยอะ เพราะว่ามันมีรสชาติ
มา มาครับพี่น้อง กินข้าวจ้อมกันครับ วันนี้ได้กินเนื้อ กินผักหวานฮะเนาะ กินเนื้อแอบนะครับอะ ยกมือเข้ามาหานั่น
จ้า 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 ข้าวแอบแล้ว
แล้วก็อีเม็ดอีจ้อนอกนะครับอะนะ
อันนี้เป็นยี่ห้อแบบเดิมนะคะพี่น้อง อันนี้
ยี่ห้อเก่า
ช้านานพอสมควรนะ
ตอนนี้เขาก็ทำใหม่แล้วเนาะ มันไม่ค่อยเข้มข้นครับพี่น้อง
เหมาะ น้องสาวว่าให้เอายี่ห้อเก่าเก่า ราคามันก็จะแพงกว่ายี่ห้อใหม่นิดนึง
อันนี้ของกินทั้งหมดในส่งมาจากบ้านน้องมนครับพี่น้อง
พี่สาวถามอีกแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> ว่าจะเอาเต้าหู้ยี้
กินต่อยังไม่พอนะ
<laughs> เอาเต้าหู้ยี้อีกไหม อาหารจีนนะคะพี่น้องเนาะอาหารประจำก็ว่าได้นะคะพี่น้องเต้าหู้ยี้
ที่ส่งมายังไม่กินนะ
เพราะว่าคนจีนเขา จะทำไว้กินเป็นปีนะคะพี่น้องแล้วก็ผักกาดดองแบบกิมจีเนาะ ทำไว้เยอะมากเลยค่ะพี่น้องเขาจะทำเอง
คนไทยใหญ่ก็ทำเป็นนะตอนนี้
ทำขายเลยเนาะ
ใช่ครับ
ทำมาจาก ถั่วเน่าเหมือนกันเนาะเต้าหู้ยี้ก็ เต้าหู้ขาวนะคะพี่น้องตอนแรกเป็นเต้าหู้ขาวก่อน แล้วก็ นี่แหละมาตากนะ ตากแล้วก็ มาหมักไว้
รสชาติก็ จะเค็มนิดๆนะ
เค็มเผ็ดเค็มนะคะ
ครับ
มันใส่ผักชีด้วยนะคะพี่น้องเพิ่มความหอม กินข้าวอร่อยทุกอย่างนะคะพี่น้อง ผักชีเลยสัญญา
อะไร
หลอกหลอกความเมื่อก่อนกลิ่นมันไม่ฉุนแบบเนาะ
แล้วเก็บมาไว้นะเอาซื้อมานานแล้ว
ความ เนื้อกระป๋องก็ น่าจะทำออกมาจากประเทศจีนเนาะ เพราะว่าน่าจะใช่
เมื่อก่อนแต่ตอนนี้ไปซื้อไทยใหญ่เขาก็ทำกันนะ หลายๆอย่างอยู่นะ
ประเทศไทยใหญ่
คนไทยใหญ่เขาครับนะ คนไทยใหญ่คนพม่าเนาะ เขาก็ ทำ เขาเรียกว่า
สินค้าของตัวเอง
ใช่ครับ
อย่างเช่นน้ำยาล้างจานอย่างนี้นะ แบรนด์ แบรนด์ก็ไม่แพง ของ ยี่ห้อคนไทยใหญ่ทำออกบริษัท
แบบมีหนังสือไทยใหญ่นะ แถวเชียงใหม่น่าจะมีใช่ไหม เห็นเขากินดื่มกันอยู่
แต่ว่า ในประเทศพม่าทั้งหมดเนี่ย ส่วนมากเป็นของจากจีนเนาะ มาก
เมื่อก่อนแต่ว่า ตอนนี้ของไทยก็เยอะแยะเนาะ บ้านเราอยู่มันจะมีแต่ ของประเทศจีนเนาะ แต่ตอนนี้คนก็มาเมืองไทยเข้าออกอะไรเงี้ย คนไทยใหญ่มาค้าขายเมืองไทยก็เยอะแยะเนาะ
อืม
คนมาอยู่เมืองไทย เขาก็
เปิดร้านไทยใหญ่เปิดร้านอาหารไทยใหญ่
ใช่ครับ เปิดร้านอาหาร เปิดร้านเสื้อผ้า
ร้าน
เยอะแยะครับพี่น้อง
แถวสามลงเยอะมากนะร้านของกินไทยใหญ่
ยิ่งเชียงใหม่นี่สุดยอดพี่น้องเกือบเหมือนไทยเหมือนเมืองไทยใหญ่ เมื่อก่อนย่างเคยอยู่เชียงใหม่ เวลานั่งรถไปไหนไปไหนอะไรเงี้ย มีแต่คนไทยใหญ่เลยพี่น้องในรถอะ เวลารถติดไฟเขียวไฟเหลืองก็มอไซค์อะไรเงี้ยมีแต่คนไทยใหญ่ครับน้อง ไปไหนก็ได้ยินแต่ความพูดของคนไทยอะ ได้ยินแต่เสียงคนไทยอะ
ถ้าอยู่เชียงใหม่ต้องมีมอไซค์เนาะ
ใช่
นอมีรถ
ไม่มีมอไซค์เนี่ยไปไหนก็ ถ้ารถสองแถวหมดคิวก็จบเลยพี่น้อง ยังเคยเลื่อนครั้ง เดินกลับห้อง4 ชั่วโมงพี่น้อง
ไม่ทันรถเนาะ
ใช่ คิวรถหมด ไปส่งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ประมาณ2 ทุ่มก็หมดแล้วนะเมื่อก่อนนะที่เชียงใหม่ เราเลิกงาน5 โมงไปส่ง ถึงตอนกลับมาเนี่ยมันไม่รวดพี่น้อง เดินกลับมาโกก็โกบางทีก็มืดบางทีก็สว่าง จะไม่มา จะไปนอนห้องเพื่อนก็ แบบพรุ่งนี้เช้า6 โมงต้องไปทำงานมันไม่มาไม่ไหว อยู่เชียงใหม่ไม่ค่อยมีตังค์เก็บพี่น้อง เพราะว่า เที่ยวก็แบบ ไปเที่ยวไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่น้องมันไปง่ายอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องเนาะ
มันไม่เผ็ด
แต่ว่าน้องมนต์เขายังไม่เคย อยู่เชียงใหม่ครับพี่น้อง ถ้ามีโอกาสว่าจะพาอยากพาน้องมนต์เขาไปเที่ยวอยู่พี่น้องเชียงใหม่ ไปขึ้นดอยสุเทพ ที่เที่ยวเยอะแยะนะเชียงใหม่ สวยๆทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีรถส่วนตัวนี่ ลำบาก
อร่อยมากนะคะพี่น้องนะกับข้าวง่ายๆก็
ใช่ครับ
ทำแค่ไม่กี่นาทีก็เสร็จแล้วก็ อร่อยมากนะพี่น้อง ง่ายๆกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์บ้านเรานะคะพี่น้อง
สไตล์บ้านๆเลยเนาะ
ใช่จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากๆครั บ